คงมีเพียงไม่กี่แห่งในโลกนี้ที่เราสามารถเรียกได้ว่า นครแห่งรอยยิ้ม กรุงเทพมหานคร มหานครที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์แห่งผู้คนที่เต็มเปี่ยมด้วยไมตรีจิต ประเพณีงามสง่าที่สืบทอดต่อกันมา มรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวหลากสีสัน น่าตื่นตาตื่นใจ และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ อันทันสมัย ความพิเศษและโดดเด่นนี้เองที่ทำให้หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ได้มีแนวคิดที่จะคืนรอยยิ้มให้แก่นักท่องเที่ยวและคนกรุงเทพ แนวคิดกรุงเทพเมืองยิ้ม จึงได้ก่อเกิดขึ้น โดยมุ่งหวังในการสร้างประสบการณ์ที่พิเศษสุดแก่คนกรุงเทพและผู้มาเยือน ที่จะสัมผัสกับเสน่ห์ทั้ง 5 ด้าน อันจะสร้างรอยยิ้มที่เปี่ยมสุขและคุ้มค่ากว่าที่ใดในโลก ด้วยความเป็นราชธานีเมืองหลวงของไทยมายาวนานกว่า 200 ปี กรุงเทพมหานครจึงเป็นจุดกำเนิดของวัฒนธรรม ประเพณีที่ดีงาม และคงคุณค่าไม่เสื่อมคลาย อีกทั้งยังเต็มไปด้วยสถานที่ทั้งประวัติศาสตร์อันสวยงาม โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ และได้รับการยอมรับถึงการเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม ซึ่งนักท่องเที่ยวทั่วโลกต่างใฝ่ฝันที่จะได้มาเยือนและสัมผัสครั้งหนึ่งในชีวิต แม่น้ำเจ้าพระยา เส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงคนกรุงเทพมาหลายศตวรรษ ความผูกพันระหว่างสายน้ำและผู้คนได้ถูกถ่ายทอดผ่านวิถีการดำเนินชีวิตที่เรียบง่าย แต่แฝงไว้ด้วยมนต์เสน่ห์ของสังคมไทยในอดีต ไม่เพียงแค่นั้น แม่น้ำเจ้าพระยายังคงความสำคัญของการเป็นเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินทางชลมารคในงานพระราชพิธีสำคัญต่างๆ มาตลอดทุกแผ่นดิน ซึ่งความวิจิตรสวยงามของขบวนเรือนี้ได้ตรึงตราประทับอยู่ในความทรงจำของผู้คน และก่อเกิดเป็นตำนานเล่าขานไปทั่วโลก ขึ้นชื่อว่าอาหารไทยคงไม่มีใครปฏิเสธได้ถึงรสชาติความอร่อยที่เลื่องลือไปทั่วโลก การผสมผสานอย่างลงตัวของวัตถุดิบชั้นเลิศ ความพิถีพิถันในการปรุงที่เป็นเอกลักษณ์ รวมถึงบรรยากาศของร้านอาหารที่มีให้เลือกอย่างหลากหลาย ซึ่งได้สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่ได้ลองลิ้มชิมรสได้อย่างไม่รู้ลืม กรุงเทพมหานครยังได้ชื่อว่าเป็นสวรรค์ของนักช็อปทั้งในสายตาของนักท่องเที่ยวและคนไทยด้วยกันเอง ด้วยความหลากหลายของสินค้าทั้งไทยและต่างประเทศ ที่มีให้เลือกซื้ออย่างมากมาย ในราคาสมเหตุสมผล อีกทั้งยังสามารถเลือกช้อปปิ้งได้ในหลากหลายรูปแบบทั้งห้างสรรพสินค้าชั้นนำจนไปถึงตลาดนัดกลางคืน กรุงเทพมหานครนับเป็นอีกเมืองหนึ่งที่มีความพร้อมในด้านการส่งเสริมคุณภาพทั้งร่างกายและจิตใจของคนกรุงเทพและนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นการแพทย์ที่ทันสมัยได้มาตรฐานระดับโลก สถาบันเพื่อสุขภาพที่มีอยู่ทั่วไป รวมไปถึงการนวดแผนไทยและสปาไทย ซึ่งมีชื่อเสียงและได้รับความนิยมในหมู่นักท่องเที่ยวทั่วโลก และสิ่งหนึ่งที่กำลังได้รับความนิยมนั่นคือการฝึกสมาธิปฏิบัติธรรม ซึ่งด้วยจิตใจและร่างกายที่แข็งแรงนี้เอง จะนำมาซึ่งรอยยิ้มที่เปี่ยมความสุขของคนกรุงเทพและผู้มาเยือน สิ่งหนึ่งที่ทำให้กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของโลก นั่นก็คือความคุ้มค่าในด้านของราคาสินค้าและบริการที่สมเหตุสมผล ทั้งจากร้านค้า ร้านอาหาร และที่พักภายใต้มาตรฐานคุณภาพที่ดีเลิศ นอกจากนี้ยังรวมถึงความคุ้มค่าจากการสัมผัสประสบการณ์ดีๆอันแสนประทับใจที่ไม่อาจหาได้จากมหานครใดๆในโลก เหนือสิ่งอื่นใดเหตุผลสำคัญที่ทำให้กรุงเทพมหานครเป็นเมืองในฝันของผู้คนทั่วโลก คือการที่กรุงเทพเป็นมหานครที่ปลอดภัยกว่าที่ใดในโลก เป็นมหานครที่คุ้มค่าด้วยสินค้าและบริการที่มีคุณภาพ เป็นมหานครที่ได้รับการยอมรับด้านมาตรฐานการบริการระดับโลก เป็นมหานครที่สัมผัสได้ถึงความอบอุ่นและความสุขทุกครั้งที่มาเยือน และเป็นมหานครที่จะตราตรึงอยู่ในความทรงจำของนักท่องเที่ยว และพร้อมที่จะกลับมาเยือนด้วยรอยยิ้มอีกครั้งตลอดไป